เกิดเหตุถังแก๊สหุงต้มระเบิดไฟลุกไหม้ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับซึ่งมีอาชีพทำอาหารขายครับมีผู้บาดเจ็บ 3 คน ตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากการรั่วไหลของแก๊สระหว่างที่มีการเปลี่ยนถังแก๊สครับ เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองมหาสารคามพร้อมกับหน่วยกู้ชีพ โรงพยาบาลมหาสารคามนะครับรวมไปถึงกู้ภัยเข้าปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 คนครับจากเหตุถังแก๊สหุงต้มระเบิดภายในบริเวณบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับจุดเกิดเหตุเป็นพื้นที่ประกอบอาหารเนื่องจากว่าครอบครัวนี้มีอาชีพทำอาหารขายนะครับจากการตรวจสอบพบร่องรอยไฟไหม้เสียหายครับเจ้าหน้าที่ต้องย้ายถังแก๊สออกไปด้านนอกตัวบ้านแล้วก็ฉีดน้ำหล่อเลี้ยงเอาไว้ครับแต่ว่ามีกลิ่นแก๊สลอยคละคลุ้งตลอดเวลาก่อนจะเคลื่อนย้ายออกไประบายแก๊สให้ออกจากถังให้หมดครับป้องกันการไหม้ซ้ำครับส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง 3 คนนะครับก็คือหญิงอายุ 70 ปีถูกไฟลวกบริเวณแขนใบหน้าชายอายุ 55 ปีถูกไฟลวกทั้งตัวครับและหญิงอายุ 47 ปีถูกไฟลวกที่แขนและใบหน้าทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาลมหาสารคามนะครับจากการสอบถามผู้บาดเจ็บที่อาการไม่รุนแรง เบื้องต้นเนี่ยทราบว่ากำลังจะเปลี่ยนถังแก๊สหุงต้มเนื่องจากว่าไฟมันไม่แรงนะครับซึ่งขณะเปลี่ยนก็เกิดระเบิดขึ้นครับต่างคนต่างตกใจแล้วก็ช่วยกันดับไฟและพบว่าแก๊สเนี่ยพุ่งมีเปลวไฟแรงนะครับก็เลยรีบเอาผ้าชุบน้ำมาคลุมถังแก๊สแต่ก็ไม่สามารถควบคุมได้ครับก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยดับไฟแล้วก็พาผู้ได้รับบาดเจ็บออกมารอเจ้าหน้าที่ที่นอกตัวบ้านครับสาเหตุที่ทำให้แก๊สหุงต้มระเบิดเบื้องต้นคาดว่าเกิดการรั่วไหลของแก๊สที่สะสมในพื้นที่นะครับทำให้เกิดการสะสมความเข้มข้นจนสามารถจุดติดไฟประกอบกับมีแหล่งความร้อนจากเตาไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าในบริเวณที่เกิดเหตุครับทำให้เกิดการลุกไหม้ฉับพลันครับ